แมนยูปีศาจแดงกำลังจับจ้องอยู่นะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าเจมส์แมดดิสันของเลสเตอร์ซิตี้เตรียมที่จะย้ายทีมแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ค่าตัวประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Telegraph นะครับ รายงานบอกว่าเจมส์แมดดิสันมิดฟิลด์ซูเปอร์สตาร์ของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเตรียมย้ายทีมแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยไม่สนว่าเลสเตอร์จะอยู่รอดต่อไปในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะครับท่ามกลางความสนใจจากแมนยูที่อาจจะดึงเขาไปเล่นในบทบาทหมายเลขสิบก็เป็นได้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีอย่างเจมส์แมดดิสันเนี่ยตกเป็นข่าวย้ายทีมมาอย่างยาวนานนะครับและคาดว่าเตรียมเกิดขึ้นจริงแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เนื่องจากเลสเตอร์ตอนนี้ขาดทุนอย่างหนักจำเป็นต้องขายซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงออกจากทีมเพื่อรายได้ที่มันมหาศาลนะครับอีกทั้งเจมส์แมดดิสันเองสัญญาเขาเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วกับเลสเตอร์สุ่มเสี่ยงจะเสียฟรีก็เป็นได้ รายงานล่าสุดจาก The Telegraph ครับรายงานบอกว่ามีโอกาสที่เจมส์แมดดิสันจะย้ายไปอยู่กับแมนยูราคาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์นะครับ เจมส์แมดดิสันคนนี้ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจเลยของแมนยูนะครับหลังเราได้เห็นเอริกเทนฮากช่วงหลังมักถอยเอาบรูโน่ เฟอร์นันเดสลงมาเล่นต่ำเป็นตัวคุมจังหวะของเกมหมายความว่าแมนยูสามารถตามหานักเตะในบทบาทหมายเลขสิบมาเสริมทัพเพื่อให้ทีมอันตรายมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้โหตอนนี้ครับ มีข่าวว่าสูงเลยนะที่เจมส์แมดดิสันจะย้ายทีมแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ไม่สนว่าเลสเตอร์จะรอดปลอดภัยจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่าจะตกชั้นหรือจะอยู่ต่อแต่เจมส์แมดดิสันอาจจะย้ายแล้วนะครับตัวเต็งตอนนี้น่าจะกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับครั้งก่อนก็มีข่าวกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยทุกคนครับมีความคิดเห็นว่าเจมส์แมดดิสันจะย้ายไปทีมไหนแมนยูนิวคาสเซิลอาร์เซนอลก็คอมเมนต์เข้ามาได้ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย